ฮาวนะคะซึ่งเป็นผู้ออกแบบนะเป็นเป็นโทนพื้นสีเทาโทนขาวเป็น
ค่ะ
polka dot นะก็คือเรียกว่ากลมๆนะผม
พวกกระดอก
เป็นความรู้ใหม่อันหนึ่งนะคะอ่ะเราเริ่มที่ห้าร้อยบาทเชิญค่ะ
ห้าอ่าเริ่มห้าพันห้าพันยกห้าร้อยนะคะ
ห้าร้อยบาทยกเลยค่ะห้าร้อยบาทยกเลยค่ะห้าร้อยบาทยกมือขึ้นมาเลยนะคะ
ก็คือ ยกแรกคือห้าพันห้าร้อยบาทนะคะ
ห้าร้อยบาทยกมือขึ้นมาเลยนะคะมีไหมคะห้าร้อยบาทที่หนึ่งห้าร้อยห้าพันห้าร้อยค่ะห้าพันห้าร้อยนะคะมีใครให้อีกป่ะห้าพันหกหกพันหกพันแล้วนะคะหกพันแล้วค่ะเราเริ่มที่หกพันหกพันนะใครจะมีใครให้อีกไหมคะหกพัน
มีไหมคะ หกพันหกพันค่ะ ริทคะบอก บอกแฟนๆนิดนึงค่ะหกพันแล้วค่ะ
หกพันอ้าวหกพันแล้วเธอ
ครับ
เร็วๆเข้าเพิ่มมาอีกได้หนึ่งนะคะหกพันหกพันหกค่ะหกพันหกหกพันห้าร้อยบาทค่ะหกพันห้าร้อยบาทหกพันห้าร้อยบาทสำหรับผ้าพันคอนี่เจ็ดพันขอบพระคุณมากค่ะเจ็ดพันนะคะสำหรับของผ้าพันคอเกรฮาวที่ริทใส่อยู่เจ็ดพันใครจะมีให้ไหมคะ
มีไหมคะ เจ็ดพันนะเจ็ดพันแล้วค่ะ
เราเราประมูลกันเอง
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
ได้ไหมครับ
เจ็ดพันได้อ้าวยกมาเลยแกยกมาเลย
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
เอาเท่าไหร่พี่
ยกมาเลยเจ็ดพันแล้ว
พี่เอาเท่าไหร่โคกระดอกอย่างนี้เนี่ย ผมให้ไปเลยสองหมื่น
เจ็ด
เยี่ยมยอด
โอ้โหพูดจริง
ถ้าเงินมันจะเป็นการไปช่วยเหลือผู้คนผมพร้อม
ถูกต้อง ให้กับมูลนิธิรามาธิบดี
เอาละ ถ้าใครไม่อยากถ้าใครไม่อยากให้โตโน่ต้องเสียเงินสองหมื่นก็มาได้ยกมือ
สองหมื่น
สองหมื่นค่ะสองหมื่นอยู่ที่สองหมื่นแล้วค่ะอยู่
สองหมื่น
ทำไม
สองหมื่น
ที่สองหมื่นใครจะให้มากกว่าเหลือสองหมื่นไหมคะใครจะให้มากกว่าสองหมื่นไหมคะ
มีใครไหมคะ มีใครไหมคะ
สองหมื่นห้าร้อยค่ะสองหมื่นห้าร้อยสองหมื่นห้าร้อยสองหมื่นหนึ่งพันค่ะสองหมื่นหนึ่งพันมีใครอีกไหมคะสองหมื่นสองหมื่นหนึ่งพันสอง
สองหมื่นห้าพันเหรอครับ
สองหมื่นสามพัน
หมื่นสามพันแล้วค่ะสองหมื่นห้าแล้ว
สองหมื่นห้า
พี่พี่มาครับสองหมื่นห้า
ค่ะสองหมื่นสองหมื่น
สามหมื่นโอ้
สามหมื่นสามหมื่นแล้วค่ะสามหมื่นแล้วนะคะ
มีใครไหมคะมีใครจะสู้ไหมคะมากกว่าสามหมื่น
มีสามหมื่นแล้วนะคะอ้าวสามหมื่นแล้วนะคะได้มากกว่าก็ได้นะคะดิฉันอุตส่าห์ขึ้นมาทีละห้าร้อยเท่านั้นเองนะคะจะไม่
ครับ
ใช่ค่ะ
มากไปกว่านี้เลยค่ะเราจะได้ช่วยกัน
นู่นครับนู่นครับ
ห้าหมื่นห้าพันห้าหมื่น
สามหมื่นห้า สามหมื่นห้าร้อย
สามหมื่นห้าพันสามหมื่นห้าร้อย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 ใครจะมีให้มากไปกว่านี้ไหมคะสามหมื่นห้าร้อยเดี๋ยวจะยังไม่เคาะนะคะสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าร้อย สามหมื่นห้าร้อย
พี่ครับ
ร้อย สามหมื่นหนึ่งพันค่ะสามหมื่นหนึ่งพันสี่หมื่นแล้ว
สี่สี่หมื่นสี่หมื่นห้า สี่
น่ารัก I love you I love you สี่หมื่นแล้วใครใครจะมีให้มากกว่านี้ไหมคะสี่หมื่นบาทนะคะตอนนี้สี่หมื่นบาทสำหรับผ้าพันคอสวยๆนะคะที่ออกแบบจากเรฮาวค่ะซึ่งนี่สี่หมื่นห้าร้อย สี่หมื่นห้าพัน
สี่โอ้โห
ให้ทำไมห้าร้อยน้อยไป
สี่หมื่นห้าพัน
สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพันสำหรับผ้าพันคอของลิฟนะคะสี่หมื่นห้าพันใครจะมีให้มากไปกว่านี้ไหมคะสี่หมื่นห้าพัน
ครับ
ห้าหมื
ห้าหมื่่น
นโอ้
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นโอ้
ห้าหมื่นห้าหมื่น
I love you จริงๆห้าหมื่นบาทสำหรับผ้าพั
สู้สู้เขาไม่
พี่สู้เขาไหม
คอ ห้าหมื่น
สู้ไหม ห้าหมื่นแล้วนะ
หกหมื่นหรือเปล่า พันหมื่นหรือเปล่าคะ
อ่ะ
จริงๆจะถามอะไรเนี่ยไม่ต้องถามออกไมค์ก็ได้
เอาไหม อ่า
เอาละ นึกว่านึกว่า
นี่ อีพวกเนี้ยกรีดจนไส้จะหลุดออกมาแล้วมึงอ่ะไม่ได้ยกเลยยกแต่ป้าย ไอ้นี่นี่ห้า
อ้าว
หก
หมื่น
ห้าหมื่นห้าพัน
ห้าหมื่นโอ้ยห้าหมื่นแล้วครับคุณขาอย่าให้ฉันโกงคอจนเสียน้ำลายไปฟรีๆนะครับห้าหมื่นห้าหมื่นอันนั้นอันนั้นยกอะไรยกหรือเก้าหัวยกหรือเก้าหัว
มีมีมีคะเท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ ห้าหมื่นห้าพัน
ห้าหมื่นห้าพันค่ะ
ห้าหมื่นห้าพัน
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า
ขอบคุณ
พัน
พันสู้ไหมคะห้าหมื่นห้าพันบาท
ครับ
ห้าหมื่นห้าหกหมื่นหกหมื่นแล้ว
ห้าหมื่นห้าพันบาทหก อ๋อ ก็ หกหมื่นบาทค่ะสำหรับผ้าพันคอนี้นะคะหกหมื่นบาทหกหมื่นบาทใครมีให้มากกว่านี้ไหมคะหกหมื่นบาทหนึ่ง
ว้าวหกหมื่น หกหมื่น
หกหมื่นบาท หกหมื่นแปด แปดพันหกหมื่นแปดพันหกหมื่นแปดพันหกหมื่นแปดพันโอ้
โอ้ หกหมื่นแปดพัน หกหมื่นแปดพัน้
ย โอ ยหกหมื่นแปดพันแล้วนะคะกับผ้าพันคอผืนนี้หกหมื่นแปดพันเออ
อ๋อ โอเคนะคะ แปดพัน
I love เอาไปช่วยอะไรนะเอาไปช่วยอะไรนะ
เอาไปให้มูลนิธิรามาธิบดีค่ะช่วยเหลือคนไข้ที่ยากไร้ค่ะ
โอ เค เออถูกต้องน่ารักมากๆหกหมื่นแปดพันแล้วนะคะที่รักนะคะหกหมื่นแปดพันแล้วนะคะณขณะนี้อ้าวมาเลยค่ะหกหมื่นแปดพันถ้ามีใครอยากจะสู้อีกนะคะก็ยกขึ้นมาได้เลยหกหมื่นแปดพันหนึ่ง
แปดพัน รับไหมคะ หกหมื่นแปดพัน่
หกหมื นแปดพันสอง
อ่า
เอาละค่ะใครจะมีให้ไหมคะสำหรับผ้าพันคอผืนนี้นะคะดิฉันจะจบอยู่ที่หกหมื่น
สู้เขาไหมพี่
แปด
สู้ไหม
เอาเหรอ
ฮะ
จะให้พี่สู้เหรอ
พอแล้ว
นี่ได้แอร์แอร์ที่บ้านใหม่สองเครื่องเลยนะ
หาเงินไปจ่ายค่าแอร์ก่อน
อ่า อ่า อ่าแล้วค่ะ
พี่ ลิศคิดว่าถ้าพี่สู้เป็นเจ็ดหมื่นเนี่ยเขาจะสู้ต่อไหม
อ่ะ
เฮ้ย พี่อะ
พี่รู้ว่าตัวเลขเนี่ยมันมีความหมาย
พี่
พี่รู้
ไม่ พี่ พี่อย่าถามอย่างนี้ พี่พี่อย่าถามอย่างนี้พี่จะสู้พี่ก็สู้มันขึ้นอยู่กับที่ว่าพี่อยากให้อันนี้เป็นของพี่หรือให้อันนี้เป็นของใคร
นี่
งั้นผมว่า
อ่ะนะนี่ถ้าพูดมากไปกว่านี้มีแววว่าจะเอากันเองแล้ว หกหมื่นแปดพัน สามค่ะ
เย้
สำหรับคุณ
ขอแสดงความยินดีด้วยของคุณฤทธิ์ค่ะ
สำหรับคุณขอขอขอชื่อนิดหนึ่งนะ
ขออนุญาตค่ะ
สำหรับชื่อคุณคะ
ค่ะชื่อชื่ออ้อมค่ะ
ออมนะคะอ่ะเดี๋ยวพนักงานมาจดชื่อจริงแล้วก็นามสกุลนะคะคุณออมนะคะ
คุณอ้อมนะคะหกหมื่นแปดพันนะคะขอบคุณปรบมือ
คุณคุณอ้อมคุณอ้อมเป็นคุณอ้อม
อ่า
คุณอ้อมเป็น เป็นแฟนคลับของลิศเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะเริ่มต้นเลยค่ะ
ไม่ผิดหวังเลยใช่ไหมผู้ชายคนนี้
ก็นิดนึง
ทำไมนิดนึงล่ะคะคุณอ้อม
มีมีตรงไหนไม่ดีเดี๋ยวจะให้ลูกของฉันปรับปรุงค่ะ
ทำไมครับทำไม ขอบคุณมากเลยนะครับทุกๆขอบคุณนะครับ
โอ้โห
การ
อันนี้
การประมูลหลายๆครั้งนะครับเกิดจากคนนี้ด้วยขอบคุณใช่ครับ
จริงหรือเปล่า นี่
ขอบคุณมาก
เอาลิฟต้องเอาผ้าพันคอจากคอเนี่ย
พันเลยไหม
พันเลยนะ
อ่าผ่านแล้วขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ตบมือตบมือ
โอ้โห
น่ารักจริงๆเลยเอาไฟเวฟวางวิกู
อ่า ได้ไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะเหลืออีกหนึ่งผืนของโตโน่นะคะ
ได้ไหม อ่ะ โอ้ยเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆ ไอ้ ยะ
น้องฤทธิ์นะคะ
น่ารักจริง
มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงๆครับ เป็นใครก็ไม่ใช่ได้มารู้จักกัน
เอ อให้
อ่
สุด
มันรู้
า
ยอด
บ้าง
และที่สำคัญนะคะรายได้ก็จะให้เข้ากับมูลนิธิรามาธิบดีด้วยนะคะจะไปช่วยผู้ป่วยค่ะอ่า
น่ารักมากๆเออ อ่าได้บุญได้กุศลกันเลยทีเดียวได้ความสุขใจไปไปแล้วก็ได้บุญได้กุศล
โอ้โห ปรับปลื้มนะ
นะ ดูเอาก็แล้วกันคุณขา
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณน้องค่ะมาพี่ม้าค่ะ
อ่ะ
อีกหนึ่งผืนค่ะบนเวทีโตโน่ชอบด้วย
อีกหนึ่งผืน อ่ะ อีกหนึ่งผืน
อีกหนึ่งผืนของโตโน่ค่ะ
กฎเกณฑ์เราจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะ เราจะเริ่มจากที่ ห้าพัน ก็จริงแต่เราจะขึ้นครั้งละที่ยกมือคือ หนึ่งพัน บาท